ช่วงนี้เป็นช่วงปลดล็อกนะครับปลดล็อกสถานการณ์โควิดของบ้านเรานะครับช่วงนี้ก็น่าจะปลดไปถึงเฟส 4 แล้วนะครับ ช่วงปลดล็อกเนี่ยก็ บางคนก็ไปเที่ยวบางคนก็เดินทางกลับบ้าน ต่างจังหวัดนะครับ บางครั้งเราขับรถเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับเช่นยางระเบิด ยางระเบิดเนี่ยบริษัทประกันไม่รับผิดชอบนะครับการระเบิดครั้งนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุ อย่างเช่น ตกหลุมและยางระเบิด เหยียบกิ่งไม้และยางระเบิดเบียดขอบทางแล้วยางระเบิด ถ้าการระเบิดเกิดจากสาเหตุเหล่านี้หรือนอกเหนือจากนี้ก็บริษัทประกันรับแน่นอนนะครับ หากยางรถระเบิดแล้วทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินบุคคลภายนอก ร่างกายบุคคลภายนอกหรือทรัพย์สินของตัวรถเอง บริษัทประกันรับผิดชอบแน่นอนนะครับ แต่ในส่วนตัวของยางเนี่ยยางจะมีการสึกหรอนะครับ ฉะนั้นบริษัทประกันก็ จะรับผิดชอบให้เราแค่ 50% นะครับ หากเราจะต้องเดินทางนะครับควรจะเช็ค ความพร้อมของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์น้ำมันเครื่องนะครับหลังจากเช็คความพร้อมของรถแล้วก็ต้องเช็คความพร้อมของร่างกายเราด้วยครับว่าเรา พักผ่อนเพียงพอไหมเราพร้อมที่จะเดินทางหรือยังนะครับ ยังไงก็ตามก็ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ หากใครมีปัญหาส่งคำถามมาที่ inbox นะครับผมจะเข้าไปตอบทุกคำถามครับฝากติดตามเพจแก้ปัญหาภาษาประกันด้วยนะครับผมกิติไทยบัณฑิตสวัสดีครับ